นี่จ้าน้อยจะสับกระเทียมประมาณสองกลีบ ปกติจะใช้หอมแดงนะจ๊ะแต่หอมแดงหมดน้อยก็ใช้หอมหัวใหญ่แทน ก็แก้ขัดได้จ้ะ ก็ประยุกต์ใช้เอาจ้ะอะไรไม่มีก็ใส่อย่างอันนี้ก็เป็นต้นหอมซอยนะจ๊ะไว้โรยเวลาหมี่สุกแล้ว นี่เลยจ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ทุกคนวันนี้น้อยจะมาผัดหมี่ให้กินนะจ๊ะ พอดีวันนี้แฟนเขาจะ ไปสั่งอาหาร อเมริกันกินเขาเรียกอะไรรูดี้รูดี้อ่ะน้อยไม่ค่อยชอบกิน น้อยก็เลยจะผัดหมี่หนีอาหารฝรั่ง เพราะว่ายังไงล่ะน้อยกินอาหารฝรั่งเยอะไม่ได้กินเยอะแล้วมันรู้สึกทวายท้อง ภาษาบ้านน้อยเขาเรียกทวายท้องเนาะกินอาหารแบบมันๆเลี่ยนๆเนี่ยเยอะมันจะทวายท้องมันไม่แล้วมันต้องหาอะไรกินแบบ ให้ให้ดีกว่าอาหารฝรั่งนิดนึงน่ะ ก็เลยจะมาผัดหมี่กินเดี๋ยวมาดูฝีมือการผัดหมี่ของน้อยกับลูกสาวแล้วกันนะจ๊ะ เดี๋ยวให้ลูกสาวผัดแม่เป็นคนคุมคือถ้าเราอยู่กันสองคนก็จะทำอย่างนี้แหละจ้ะลูกสาวทำแม่ปรุง <laughs> คือก็สอนลูกสาวทำกับข้าวไปด้วยใช่ไหมเราก็ทำกินไปด้วย น้ำมันร้อนนี่จะใส่นี่ใส่กระเทียม กับหอมสับ จริงๆตำเอาก็ได้แต่น้อยสับเอาน้อยขี้เกียจล้างครก แล้ววันนี้น้อยผัดหมี่ก็ไม่มีซีอิ๊วดำใส่นะตั้งแต่น้อยมาอยู่นี่น้อยยังไม่ได้ซื้อซีอิ๊วดำเลย แต่ก็กินได้จ้ะก็เป็นผัดหมี่ขาวๆเดี๋ยวมาดู ในกระทะเลยจ้ะเปิดน้ำมะขามใส่ เออนั่นแหละใส่น้ำมะขาม
ใส่เท่านี้
อืม ใส่ไป ประมาณนั้นพอแล้วพอแล้วเออ ใส่น้ำมะขามแล้วก็ใส่น้ำตาล น่าจะใส่ซอสก่อนนะลูก พอแล้ว เดี๋ยวมันจะเค็มไป ใส่พริกหน่อยไหมหนูจะกินพริกนะใส่พริกหน่อย เอานี่ตักพริก ใส่พริกนิดนึง อันนั้นแหละไม่ไม่เผ็ดหรอกพริกนี้ใส่ได้เยอะๆนะ อย่าตกใจนะจ๊ะ
ใส่ไข่สองใบเลยกัน
ทำไมใส่พริกเยอะจังมันไม่เผ็ดจ้ะพริกนี่จ้ะ แล้วก็ใส่ไข่สองใบจ้ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วจ้าไม่ต้องไปใส่หมูหรอก
สองใบเลย
สองใบเลยสิลูก คนๆให้ไข่มันแตกลูก นั่นแหละจ้ะ มันอร่อยไหม
อร่อยแล้วจืดอะ
จืดเหรอ จืดน้ำปลาหรือจืดน้ำตาล
ไม่มันอร่อยแล้วแต่มันยังไม่เข้ม
ทุกอย่างเลยใช่ไหม ไปไปเอาน้ำปลามาใส่หน่อยก็ได้ ไป มันกำลังเดือดนี่ใส่ อ๋อ อร่อยแล้วแต่จืดไปหน่อยมันต้องใช้รสจัดนิดนึง น้ำตาลด้วยใช่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวก็หวานก็บอกนะ
เดี๋ยวก็หวานไปเลย รสจัดจัดนิดนึงเวลาผัดหมี่เนาะ พอแล้วลูก กลัวเค็มเหมือนกันนะ นี่เลยจ้ะพอจะเดือดแล้วก็ใส่หมี่ อุ๊ย เบาไฟหน่อยสิลูก ตอนมันเริ่มสุกแล้วใช้ไฟอ่อนๆหน่อยตอนนี้เดี๋ยวมันไหม้ตูด ใช้ไฟแรงเดี๋ยวไหม้ตูด
อร่อยแล้ว
อืม เบาเบาแก๊ส ปิดเลยกัน
หอมหอมอะ
อืม พอปิดแก๊สก็ใส่โรยต้นหอมไปเลยจ้ะ นี่จ้าผัดหมี่ฝีมือน้อยอร่อยไหมจ๊ะ วันนี้น้อยก็พอแค่นี้เลยนะ สวัสดีค่ะ